สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สำหรับวันนี้เนาะ วีวี่ News ก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับน้องคำหล้านะคะ คำหล้า ลำละคร นักร้องหมอลำจากสปป.ลาวนะคะ ที่ข้ามฝั่งมาเอาดีทางด้านการเป็นนักร้องหมอลำกับวงหมอลำคณะเพชรลำเพลินนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเคลียร์นะคะ เคลียร์ประเด็นดราม่าที่ว่าน้องคำหล้าแต่งงานแล้วจริงหรือ หรือว่าประเด็นข้อที่ 2 ก็คือคำหล้ารวยจริงหรือ ประมาณว่าคำหล้ากินหรูอยู่แพงอะไรประมาณนี้นะคะ ที่มีคนชาว FC บางคนหรือแฟนเพลง FC ทางฝั่งไทยนะคะ บางคนก็สงสัยว่าน้องคำหล้ากับพี่สายฝนนะคะ กับพี่สายฝนคนที่เป็นประเด็นนะคะ และที่พี่สายฝนเป็นใครเนาะ อันนี้เราก็จะมาพูดกันนะคะ อันนี้นะคะคือน้องคำหล้า สปป.ลาว ก็ได้ลงภาพลงใน TikTok นะคะ ซึ่งตอนนั้นน้องก็ลงใน TikTok นะคะ ของคำหล้า ซึ่งมีผู้ติดตามไม่ถึงพันนะคะ น้องคำหล้าก็เอารูปงานผูกแขนกับพี่สายฝนไปลง ซึ่งก็สร้างกระแส คือน้องไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็เอารูปเกี่ยวกับประเพณีทางบ้านของตัวเองนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นงานวันปีใหม่ของทางสปป.ลาวนะคะ ทางนั้นถ้าเป็นปีใหม่เขาก็จะประมาณว่าผูกข้อไม้ข้อมือ ให้อยู่ดีมีแฮงอะไรประมาณนี้ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นการผูกข้อมือผูกแขนให้กำลังใจกับคนที่เรารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องคนแก่คนเฒ่า เขาก็นิยมมากินข้าวร่วมกันนะคะ ซึ่งมันเป็นประเพณีดีๆนะคะ ที่ทางฝั่งสปป.ลาวเขาทำกัน ก็จะมีการผูกแขนกันเสร็จแล้วนะคะ ที่ทำให้เป็นประเด็นก็คือน้องคำหล้านี่นะคะ ก็ขอพี่สายฝนเอารูปภาพระหว่างที่ผูกแขนผูกข้อมืออะไรเงี้ยไปลงใน TikTok ทีนี้ทาง FC ก็ได้เห็นภาพก็คิดว่าน้องคำหล้านี่ทำพิธีแต่งงานกับพี่สายฝน ซึ่งก็ทำให้เข้าใจผิดกันไปใหญ่นะคะ แต่ว่าทางด้านบวก ถ้ามองในด้านบวกนะคะ ก็ทำให้ผู้ติดตามนะคะ ติดตามใน TikTok ของน้องคำหล้านี่จาก 700 หรือไม่ถึงพันนะคะ เพิ่มขึ้นเป็นหมื่นคนเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่น้องเอารูปผูกแขนกับพี่สายฝนไปลงเพื่อสร้างกระแสนะคะ และคนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มากมายนะคะ หลายคอมเมนต์พูดในทางเสียบ้างดีบ้างนะคะ แต่อันที่จริงก็เป็นการเพิ่มผู้ติดตามใน TikTok ของน้องคำหล้านั่นเอง ซึ่งก็ทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าน้องคำหล้านี้นะคะ แต่งงานกับพี่สายฝนแล้วก็เป็นแฟนกัน และที่พี่สายฝนก็ได้พูดนะคะ วันที่พี่สายฝนมาเมืองไทยนะคะ ก็ได้พูดได้เคลียร์ประเด็นนะคะ ก็บอกว่าพี่สายฝนนี่ก็กลัวน้องนะคะ กลัวน้องจะเสียหาย อันที่จริงก็น้องคำหล้านั่นแหละเป็นคนเอาลงเองนะคะ พี่สายฝนไม่ได้เป็นคนเอาลงนะคะ อันนี้แต่ว่าด้วยความเป็นห่วงนะคะ พี่สายฝนก็กลัวน้องจะเสียหายและที่มาหาน้องนะคะ ครั้งนี้นะคะ มาหาน้องคำหล้าในเมืองไทยในวันนี้ ก็เกิดจากความสงสารน้องนะคะ ไม่ใช่เพราะว่าเป็นแฟนหรือเป็นอะไรกันนะคะ เกิดจากความสงสารก็คือรู้จักกันนะคะ เพราะดูจากโซเชียลแล้วก็ได้คุยกับน้องทีไรก็เห็นช่วงหนึ่งจะเห็นแต่น้องร้องไห้ร้องไห้ประมาณอย่างนี้นะคะ พี่สายฝนก็ไม่อยากให้น้องคำหล้านี่ร้องไห้ ก็ประมาณว่าจะร้องอะไรนักหนาดูทีไรก็ร้องไห้นะคะ พี่สายฝนก็เลยว่า ร้องอะไรนักหนาและสายฝนก็บอกว่าไม่ต้องร้อง เดี๋ยวจะไปหาและก็จะไปเยี่ยมที่เมืองไทยนะคะ เพื่อให้น้องสบายใจแล้วก็จะไปเคลียร์ประเด็นดราม่าที่บางทีก็มีบางคนอาจจะไม่หวังดีที่ไม่หวังดีกับน้องคำหล้านี่นะคะ เอาไปลงใน TikTok แล้วก็ถล่มน้องนะคะ อันนี้พี่สายฝนก็มาเคลียร์ด้วยตัวเองนะคะ และอีกประเด็นหนึ่งนะคะสำหรับคำหล้าวงละครนะคะหมอลำสาวจากสปป.ลาวนะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่บอกว่าน้องคำหล้าโดยเฉพาะใน TikTok บอกว่า น้องคำหล้าฐานะที่สปป.ลาวฐานะดีมาก พี่สายฝนก็มา confirm นะคะมาเคลียร์นะคะพี่สายฝนก็บอกว่า ฐานะของน้องไม่ได้ดีอะไรมากมาย รายได้ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่น้องถ่ายคลิปแล้วก็โฆษณาในคลิปนี่แหละ นะคะที่มีบ้านมีรถอันนี้น้องก็อธิบายนะคะแต่บางคนก็บอกว่าน้อง ดูกินหรูอยู่สบาย อันนี้น้องก็บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่บ้านนอกบ้านนาก็ไม่เคยได้กินแบบนี้ ไม่เคยได้อยู่สบายแบบนี้เมื่อเข้ามาอยู่ในเมืองก็ต้องหาอะไรหากินอะไรที่มันแบบว่าอาหารที่ดีๆได้อยู่ในที่ดีๆก็ทำให้ บางคนเข้าใจว่าน้องคำหล้านี้นะคะ ร่ำรวยแต่จริงๆแล้วน้องก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร นะคะซึ่งแม่พรนะคะคุณ พร ภิรดีก็ได้เสริมนะคะ เสริมว่าคือบางคนนะคะ ก็เอาน้องนะไปลงใน TikTok มาถล่มน้อง นะคะ อันนี้ก็ไม่อยากให้ทำนะคะ และก็อย่างพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดนะคะก็บอกเหมือนกันว่า ก็พูดเสริมกับแม่พรนะคะ พูดในระหว่างที่พี่สายฝนมานั่งเคลียร์ดราม่าเรื่องนี้นะคะแม่พรก็พูดเสริมว่าก็อยากให้ FC ทั้งสองฝั่งคือฝั่ง ไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะคะฝั่งประเทศไทยแล้วก็ฝั่งสปป.ลาวเนี่ย เวลาคอมเมนต์นะคะ ที่เวลาน้องได้ลงคอนเทนต์เกี่ยวกับ วงหมอลำเพชรลำเพลินอะไรเงี้ยก็ให้คอมเมนต์ ก็พยายามคอมเมนต์ให้มันสุภาพและก็พยายามเอามิตรภาพทั้งสองฝั่ง ให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ บางครั้งบางทีนะคะ เรา ที่น้องมานั่งพูดอย่างนี้นะคะก็มีหลายมุมบางคนก็เอาไปพูดอย่างง้นอย่างนี้อันนี้ก็ไม่อยากให้ทำนะคะ ไม่อยากให้พูดในสิ่งที่เป็นด้านลบนะคะก็ ไม่อยากให้เกิดขึ้นอันนี้ทางผู้ใหญ่บ้านกับแม่พรก็พูดนะคะ และอันนี้พี่สายฝนก็อธิบายให้ฟังชัดเจนแล้วนะคะ สำหรับแฟนนะคะหรือ FC ของน้อง น้องคำหล้าก็สบายใจได้นะคะแล้วก็เคลียร์ ประเด็นดราม่าต่างๆที่เขาไปลงใน TikTok นะคะอันนี้ก็สบายใจได้เพราะพี่สายฝน ก็เดินทางจากสปป.ลาวเลยนะคะมาพูดคุยกันในครั้งนี้แล้วก็มาเคลียร์ทุกอย่างนะคะสำหรับน้องคำหล้า คือประเด็นก็คือไม่อยากให้ FC เข้าใจผิด คิดว่าน้องนี่แต่งงานแล้วหรือว่า น้องอยู่ฝั่งโน้นรวยคืออยากให้ FC นะคะได้รู้ความจริงเกี่ยวกับตัวน้องคำหล้าจริงๆน้องก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรก็อยู่แบบชาวบ้าน หมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้าน เหมือนประมาณว่าหมู่บ้านตามชนบทเหมือนบ้านเรานะคะทางสปป.ลาวน้องก็อยู่ในหมู่บ้านที่เป็นชนบทนะคะ ก็ธรรมดาเพราะว่าน้องได้ไปลงใน TikTok เล่น TikTok อะไรอย่างนี้ก็มี FC ก็มีรายได้นะคะรายได้ที่เกิดจากโฆษณา อะไรพวกนี้ก็พอมีอยู่มีกินไม่ใช่ว่าร่ำรวยนะคะส่วนการที่ว่าน้องกินหรูอยู่สบายก็คือ ก็ธรรมดาวัยรุ่นทั่วไปนะคะน้องก็เป็นเด็กผู้หญิงคนนึงนะคะเมื่อมีรายได้ก็ต้องหาความสุขความสบายใส่ตัวเองบ้างนะคะก็เป็นธรรมดาอันนี้ก็อยากให้ FC เข้าใจน้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวนะคะเราก็ มาร่วมกันนะคะ เชียร์น้องนะคะ ให้ฝันของน้องเป็นจริงให้น้องมีรายได้ปังๆและให้น้องนะคะสร้างผลงานออกมาดีๆให้เราได้ชื่นชมนะคะสร้างผลงานอย่างสร้างสรรค์ รวมทั้งวงหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ ที่รับน้องมาอยู่ด้วยก็ขอให้รวยๆปังๆนะคะนับต่อจากนี้ไปนะคะ คือ พวกเราก็รอดูผลงานของน้องดีกว่านะคะอันนี้ก็ให้ FC สบายใจได้แล้วก็เคลียร์คัดชัดเจนเลยนะคะคือประเด็นแรกก็คือน้องยังไม่ได้มีการแต่งงานนะคะ สำหรับการภาพที่ว่าผูกแขนก็คือมันเป็นประเพณีทางฝั่งสปป.ลาวนะคะอันนี้ก็มาสรุปให้ฟังนะคะ กับพี่สายฝนก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ ส่วนประเด็นที่สองนะคะที่บอกว่าน้องรวยแล้วก็ถล่มกันว่าน้องสร้างภาพอะไรอย่างนี้จริงๆน้องไม่ได้รวยอะไรมากมายนะคะ ก็ตามประสาเด็กที่ว่ากินหรูอยู่สบายก็คือเวลากินอะไรดีๆก็อยากเอาลงนะคะ อยากจะเอาลงในคอนเทนต์บ้างมันก็เป็นความสุขของน้องนะคะเราก็ ต้องพลอยยินดีแล้วก็มีความสุขกับน้องไปด้วยนะคะ อันนี้ถึงจะถูกนะคะ สำหรับวีวี่ News ก็ขอจบการนำเสนอเรื่องราวของน้องคำหล้ากับพี่สายฝนนะคะ ทั้งสองประเด็นก็ถือว่าเคลียร์คัทชัดเจนนะคะ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ หลังจากชมคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับวีวี่ News ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ